สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นตัว Chevrolet Optra Estate นะครับ เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ เป็นรถครอบครัวแนวอเนกประสงค์กึ่งๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ จัดไปครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ ใครชอบและอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับได้ครับ สภาพสวยๆนะครับ สีรอบคันตีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ช่วงล่างเกียร์ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ภาษีครบเอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก ออโต้ แอล พี จี นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ใช้งานง่ายคล่องนะครับ ตัวนี้ของ Chevrolet ก็อึดทนนะครับ ลองชมดูได้ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับ สีสวยนะครับ เงาแวบเลย ดูแลมาพอสมควรนั่นแหละครับ ตีว่าสีสวยใช้งานได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ไม่จุกจิกครับ ลองเช็คลองชมดูได้ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใน Chevrolet Optra นะครับ สำหรับใครที่กังวลเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งเข้าไปศึกษาได้ครับ ตัวนี้ก็จะเปิดประตูท้ายได้แบบนี้นะครับ วางของได้พับเบาะได้นะครับ ก็เวลาที่เราจะเดินทางหรือท่องเที่ยวก็ได้นะครับ มันก็พับเบาะนอนได้ครับ วางของได้บรรทุกของได้นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ใช้แล้วก็ใช้ในภาวะปกติก็เก็บเบาะขึ้นมาครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ก็เข้าอยู่ภาวะโหมดปกติครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายอยู่ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบทรงนี้แนวนี้ก็ราคาแบบนี้ดีงามครับ ก็ถือเป็นอีกอีกมิติหนึ่งนะครับ ที่ Chevrolet ไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เราก็ได้ใช้รถถูกขึ้นมาอีกครับ แล้วก็อะไหล่การซ่อมบำรุงมีครับ มีคนใช้เยอะ แล้วก็มีอะไหล่ มีอู่ มีช่างเฉพาะครับ เข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับ ใน Chevrolet Optra นะครับ ก็ในแฟนเพจแฟนคลับเนี่ยครับ YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ก็มีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานตามสภาพตามราคานะครับ ใครที่เน้นหาไว้ใช้งานประหยัดทนทานก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อาจจะจุกจิกเรื่องอะไร แต่ไม่ต้องกังวลครับ หาได้แน่นอน ลองชมลองเช็คดูครับ สำหรับคนที่ชอบและเข้าใจและหาอยู่นะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ รถปี สองพันแปด หนึ่งจุดหก แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ มีจอทัชสกรีนจอ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มีของแถมมาอีกแล้ว ดีงามมากๆนะครับ ได้สิ่งอำนวยความสะดวกมาเพลิน แล้วก็มีของแถมมาด้วย นี่ครับ มีจอแล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ก็ได้ความบันเทิงครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกซ้ายขวาครับ ไฟฟ้าหมดครับ ขึ้นลงไฟฟ้าชอบ หรือถ้ามีข้อมูลขาดไปก็โทรสอบถามนะครับ วิ่งมาโดยประมาณ หนึ่งแสน ก้าหมื่น นะครับ ก็เกือบ สองแสน ก็ระยะเวลา สองพันแปดร้อย ก็ถือว่าเบานะครับ ใช้กลางๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ภายในดูใหม่มากๆ ถูกตาต้องใจใครบ้างหรือเปล่านะครับ เน้นหาไว้ใช้งานในราคา หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทก็แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับน้องเขาดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ก็ให้จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตรวจสอบเช็ครถหน้าบ้านได้อีกทีหนึ่งนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ